โอเคทุกคนอาการสามทางอาการสามทางตัวนี้เสียนี่อย่างอาการของสามทางเสียเนาะ หนึ่งเลยทุกคนน้ำมันจะล้นออกมาทางคาบิว สองมาเราจะปรับอากาศบ่ได้เนาะ มันจะเร่งแล้วมันจะมี มันจะปรับอากาศบ่ได้ คือคล้ายๆกับคาบิวเสีย อาการของสามทางเนาะ มันจะปรับอากาศบ่ได้แล้วมันจะปรับออกบ่ได้มันจะปรับเข้าให้สุดอย่างเดียวถึงจะเร่งได้ ฮัลโหลทุกคนมานี่เจอกับข้าพเจ้า Bounlome Channel เนาะทุกคนมานี่มี ความรู้ดีๆเกี่ยวกับรถอีกแล้วเนาะทุกคนเนาะ สแมช นิว อาการของมันคือน้ำมันท่วม น้ำมันท่วมคาบิวย้อยเต็มเลยทุกคน เห็นปะ น้ำมันมันจะท่วมคาบิว มันจะล้นออกมาทางปากท่อคาบิว เห็นปะ มันจะล้นออกมาทางปากทางรูนี้ มันจะล้นออกมาแล้วมันจะย้อย เห็นป่ะนี่ คน มันจะย้อยออกมาทางนี้เลย เพราะอย่างมันคือถึงน้ำมันมันมันคือล้นเนาะทุกคน คาบิวนี่เขาก็ล้างเรียบร้อยแล้วเบิ่ง อากงอากาศหรือเช็คเบิ่งตัว นุ่มหนู และก็ตัวอุดน้ำมัน ก็ปกติ เป็นหยังคือ ล้นคาบิวทำเป็นหยังคือล้นออกแบบนี้เนาะทุกคน จอดไว้บ่ได้เลยคาบิวมันจะย้อยนี่ มันจะมีน้ำมันเข้าไปในกล่องนี่ เห็นหมดทุกคนนี่ย้อยเลยนี่ เราจะมาดูเราจะมาเบิ่งอาการหลักๆของมันคือหนึ่ง เรามาเช็คที่สามทางตัวนี้เนาะทุกคน นี่เลยสามทางเจ้าปัญหาสามทางเจ้าปัญหานี้ ถ้ามันเสีย น้ำมันมันจะไหลลงไป อยู่ที่ คาบูคาบิว แล้วมันจะทำให้คาบิวล้น เนาะ มันจะทำให้น้ำมันล้นออกจากคาบิว เวลา ขับขี่ไปมันก็ เดินเบาบ่ค่อยได้เนาะมันจะดับเลยเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งอาการของมันคนให้เช็คว่า ถ้าจะเช็คว่ามันเสียหรือมันจะดี เขาต้อง เป่า เอาปากเป่าที่รูนี้รูใดรูหนึ่งก็ได้จากนี่มานี่เนาะ จากรูนี้ กับรูนี้ให้เอาปากเป่า เบิ่งว่า ถ้ามันโล่ง ถ้าโล่งปกติถ้าเราดูดเข้ามาเนาะดูดอาการดูด ดูดแล้วมันยังโล่งอยู่แสดงว่าตัวนี้มันเสียเนาะ ถ้าว่าดี ถ้าว่าตัวตัวมันดีเนาะทุกคนเนาะ ถ้าเราดูดแล้วมันจะ ดูดบ่เข้ามันจะบ่โล่งมันจะ มันจะดูดมันจะดูดบ่เข้านะสู้กับปากเรามันจะดูดยาก หรือดูดดูดบ่ได้เลยเนาะ ตัวนี้ถ้ามันมันเสียแล้วมันจะดูดโล่งเป่าก็โล่ง ดูดก็โล่ง เป่าก็โล่งแบบนี้เสียทุกคน สามทางเสียให้เปลี่ยนสามทาง เนาะทุกคน ถ้าว่าล้างคาบิวเรียบร้อยแล้วก็บ่หาย ให้มาเช็คที่สามทางทุกคน สามทางเจ้าปัญหา อยากให้ทุกคนเช็คเบิ่งตัวนี้เนาะ อ่ะ โอเคทุกคน อาการสามทาง อาการสามทางตัวนี้เสียนี่อยากให้ทุก อ่า เดี๋ยวข้าพเจ้าจะบอก อาการของสามทางเสียเนาะ หนึ่งเลยทุกคนน้ำมันจะล้นออกมาทางคาบิว สองมาแล้วจะปรับอากาศบ่ได้เนาะ มันจะเร่งแล้วมันจะมี มันจะปรับอากาศบ่ได้ คือคล้ายๆกับคาบิวเสีย อาการของสามทางเนาะ มันจะปรับอากาศบ่ได้แล้วมันจะปรับออกบ่ได้ มันจะปรับเข้าให้สุดอย่างเดียวถึงจะเร่งได้ นี่คืออาการสามทางเสียทุกคน อยากให้ทุกคนเช็คเบิ่งให้ดี ถ้าอาการหนึ่ง อาการ ปรับอากาศบ่ได้ ต้องได้ปรับเข็มตัวนี้ให้มันสุดเข้าไปถึงจะเร่งได้ ต้องให้เช็ค ที่สามทางก่อน อย่าเพิ่งการันตีว่า คาบิวเสีย หรือ นมนูเสียอย่างต่างๆ เราไม่ต้องไปไล่ตัวนั้นเนาะ ให้ทุกคนมาเช็คอยู่ที่นี่ก่อนว่า อ่า สามทางของเรามันจะใช้ได้ปกติบ่ อยากให้ทุกคนเช็คเบิ่งให้ดีเนาะ สองมาแล้วมันจะปรับ เดินเบาบ่ได้ เนาะทุกคน มันจะสะดุด แล้วเราบิด คันเร่งในรอบสูงๆมันจะมีน้ำมันพ่นออกมาเยอะมากเลย พ่นออกมาพ่นออกมาพ่นออกมา นี่คืออาการสามทางเสียทุกคน อย่าเพิ่งการันตีว่า คาบิวเสีย เนาะทุกคนเนาะ อยากให้ทุกคนเช็คตัวนี้เบิ่ง โอเค นี่คืออาการที่เราเปลี่ยนสามทางไปเรียบร้อยแล้วเนาะ มันก็จะเดินเบาได้ปกติเนาะ นี่เลย คลิปนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนเนาะที่ใช้รถสแมชทุกรุ่น เนาะ ให้เอา ให้ทุกคนไปเช็คที่สามทางเบิ่งถ้าว่า รถท่านคาบูคาบิวน้ำมันล้น ล้างคาบิวแล้วก็ยังล้นอยู่ให้ทุกคนมาเช็คที่สามทางเนาะทุกคนเนาะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนที่ใช้รถสแมช ทุกรุ่นอ่ะคลิปนี้ข้าพเจ้าขอจบคลิปเพียงเท่านี้ขอให้ทุกคน มีสุขภาพแข็งแรง บ๊ายบาย